You know, I think I'll tell you.
สวัสดีครับผมน้องตุ้น JJ Autocar วันนี้ผมจะมารีวิวรถบรรทุกเกรด A เชิญรับชมได้เลยครับ
สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น HINO FG8J 212 แรงม้านะครับ ติดเครน UNIC AK 500 นะครับ 4 ปลอกนะครับ 3 ชัก หรือเครน 5 ตันนะครับ กระบะยาว 7 เมตรนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2558 นะครับ หรือปี 2015 นะครับ สภาพเครนนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวให้ชมในขณะที่เราได้นำเครนลงนะครับผม รถสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้งาน เดิมรถคันนี้เป็นกระบะบรรทุกนะครับ ยังไม่เคยติดตั้งเครนนะครับผม ทางเต็นท์ JJ นำมาติดตั้งเครนนะครับผม เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกในการใช้รถนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันนะครับผม สภาพเครื่องยนต์นะครับ ด้านขวามือนะครับ เป็นใต้หัวเก๋งนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ มี HR กลมๆนะครับ กาวสีขาวนะครับ ยาตะเข็บ ประกอบมาจากโรงงานผลิตของฮีโน่เลย เครื่องยนต์ด้านซ้ายมือนะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับ ด้านซ้ายมือครับผม เดี๋ยวเรามาชม เลขคัสซีนะครับ เลขคัสซีเป็น6ล้อแท้นะครับ FG8J นะครับ RLA ครับผมช่วงยาวนะครับ เดี๋ยวเชิญชมสภาพภายในรถคันนี้กันนะครับผม อุปกรณ์โดยรวมนะครับ ยังครบถ้วนนะครับ สมบูรณ์นะครับ ระบบเบรกดิฟฟี่นะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ วิ่งใช้งานมา 323,866 กิโลเมตร ทะเบียน 5 สิงหาคม 2558 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการรถบรรทุก 6 ล้อนะครับ ติดเครนขนาด 5 ตันไว้ใช้งานนะครับ HINO FG 8J 212 แรงม้ากระบะ 7 เมตร ปี 2558 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับทางเต็นท์เปิดราคาไว้ที่ 1,890,000 บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0899192600 นะครับ ติดต่อธนพลนะครับ ทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกท่านถึงประตูหน้าบ้านเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการจะขอดูรูปภาพ ทักมาทางไลน์นะครับ @jj9898 นะครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับ มาที่เต็นท์ JJ Auto Car นะครับผม
ถ้าชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถูกใจกดจอง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม